สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com นะครับในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตานะครับรายสัปดาห์นะครับก็คือตั้งแต่วันที่1มีนาคมไปถึงวันที่15มีนาคม นะครับว่ามีดวงดาวอะไรซึ่งจะโยกย้ายราศีและส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างนะครับนะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยก็มีลูกศิษย์ FC นะครับติดต่อมาเช่าบูชาน้ำเต้ากับอาจารย์นะครับหลายท่าน นะบางคนก็ไปบูชามาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเขาก็ไม่มั่นใจว่าปลุกเสกหรือไม่ นะครับเขาบอกว่าเอาชัวร์ๆดีกว่านะเพื่อความมั่นใจก็เลยติดต่อมาให้อาจารย์ <laughs> ปลุกเสกให้ทำให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจบูชาน้ำเต้านะครับเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคนะครับของสำนักระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาวของอาจารย์เนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับนะพิธีกรรมปลุกเสกนะครับ5ธาตุนะคือน้ำเต้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะครับ ต้นน้ำเต้าของอาจารย์เนี่ยนะที่ปลูกที่มีอยู่เนี่ยมันก็หมดไปแล้วนะครับหมดไปนานแล้วด้วยเพราะของดีก็คงไม่อยู่นานหรอกนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องไปหาที่จะเป็นธรรมชาติแท้ๆนะครับต้องเป็นธรรมชาติแท้ๆนะถึงจะมีพลังอำนาจวิเศษในการปลุกเสกของอาจารย์เนี่ยเป็นเคล็ดลับชั้นสูงนะครับ5ธาตุนะก็จะมีธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำธาตุไม้และธาตุไฟนะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกคุณเนี่ยนะครับเครื่องรางของขลังต่างๆที่อาจารย์ทำบูชาออกมาต้องเห็นผลและประสบความสำเร็จเป็นของจริงนะครับและเป็นของแท้ด้วยไม่ใช่ว่ามาเป็นของเล่นไม่ใช่นะเวลาต้นน้ำเต้าก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ปลูกเนี่ยจะต้องปลูกหน้าหนาวแล้วไปเก็บหน้าร้อน นะครับมันจะได้ครบธาตุแล้วก็ต้องมาตากแดดเป็นปีนะครับ ไม่ใช่ว่า <laughs> อยู่ดีๆจะมาอย่างนี้มันไม่ใช่นะ หรือถ้าบางคนคุณจะไปซื้ออะไรที่เป็นหลักร้อยเนี่ยคือปลุกเสกหรือเปล่าอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอบไม่ได้ นะครับและที่อาจารย์บอกว่า แกะจากไม้หรือทำจากวัสดุอื่นเนี่ย คืออาจารย์ไม่ได้พูดว่าไม่ดีนะอันนี้คือต้องเข้าใจนะเพราะว่าไม่เคยใช้อาจารย์ก็บูชามานานก็คือของแท้เนี่ยแบบเต็มเป็นธรรมชาติ นะครับคือน้ำเต้ามันก็จะมีอยู่2อย่างใช่ไหมบางคนว่าอาจจะมีปลายแหลมๆนะปลายแหลมๆข้างบนมันก็เปรียบเสมือนธาตุไฟนะแต่บางคนก็อาจจะตัดแล้วก็ใส่จุกอันนี้มันก็แล้วแต่ใช้ได้ทั้ง2อย่าง นะครับแต่ถ้าโดยของอาจารย์ที่ใช้มาเนี่ยใช้แบบแหลมๆสุดยอดนะครับและอากาศมันก็ถ่ายเทได้อยู่แล้วเข้าออกนะครับนะถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะบูชาน้ำเต้าเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคนะครับผ่านพิธีกรรมปลุกเสกอันเป็นมงคลนะครับสุดยอดแบบ5ธาตุ นะครับก็ติดต่อมาเช่าบูชากับอาจารย์ได้นะครับนะไม่ว่าคุณจะบูชาไปแขวนบูชาไปตั้งที่หิ้งพระ ได้หมดนะครับถือว่าเป็นมงคลจะดึงดูดโชคลาภนะครับส่งผลให้คุณในแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนำทรัพย์สินเงินทองมาให้กับคุณนะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะโอเคอันนี้นะครับมาพูดถึงดวงชะตาในช่วงระยะเวลาสัปดาห์นี้นะครับดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในดวงชะตาอิทธิพลการโคจรของดวงดาวเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยคนราศีมีนเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีความรู้มีสติปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม มีโอกาสที่ดีจะมีความมั่นคงนะครับมีเงินมีทอง ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตาแต่ความรักอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระมัดระวังมีรายจ่ายเสียเงินเสียทองคนรักคู่ครองอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่7มีนาคมของชาวลัคนาราศีมีนนะครับมาพูดถึงในด้านของการงานเนี่ยชาวราศีมีนคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจคุณจะมีความลังเลด้านการงานว่าคุณจะไปทางไหน นะครับคุณอาจจะรอคอยอยู่เรื่องงานนะครับที่สิ่งที่ผ่านมาคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จจะสมหวังด้านการงานนะในเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆในเรื่องของการงานก็จะราบรื่นแต่คุณอาจจะรอคอยนิดนึงหรือคุณอาจจะรออยู่นะครับใจเย็นๆคุณจะสมหวังด้านงาน ส่วนด้านการเงินการทองคุณจะมีรายได้เข้ามาที่ดีและคุณก็จะมีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกันนะครับส่วนมากคุณจะใช้จ่ายในเรื่องของการหาความสุขใส่ตัวนู่นนี่นั่นนะครับบางคนอาจจะหาในเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรมากจนเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาแค่พอเหมาะพอควรก็พออย่าค้ากำไรมากเกินนะครับในด้านของความรักคนโสดมีโอกาสได้พบคู่พบแฟนเป็นสิ่งที่ดีนะครับคุณจะได้พบคนมีสีหรือเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันของเจ้าชะตา นะครับคนโสดจะได้พบคู่เจอคู่เจอแฟนหรือคนที่มีครอบครัวแล้วมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันประสบความสำเร็จ นะครับในเรื่องของความรักของชาวราศีกุมนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมคุณเด่นด้านการงานแต่รอนิดหนึ่งคุณจะได้เซ็นสัญญาประสบความสำเร็จความรักมีความสุข นะครับแต่ก็วางแผนด้านการเงินให้ดีนะครับของชาวราศีมีนนะ โอเคอันนี้ครบแล้วนะครับในดวงชะตาก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ